หรือนี่จะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เยอร์เก้นคล็อปป์ลาออก โคเซ่เอริเก้นะครับอดีตแบ็กทรงอาเบะของหงแดงลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงทัศนคตินะครับถึงสาเหตุที่เยอร์เก้นคล็อปป์ลาออกเนี่ยนั่นก็เพราะว่าน่าจะขาดการสนับสนุนจาก FSG นะครับในเรื่องงบประมาณในการซื้อขายนักเตะนั่นเองฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทีมใหญ่ควรจะเป็นครับแต่ FSG เนี่ยก็เหนียวซะเหลือเกินนะครับเหนียวเหมือนบ้านจนนะแต่ที่จริงอะรวยเข้าใจปะผ้าคีริ้วห่อทอง ซึ่งก็บอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แค่นาเก้คนเดียวแน่นอนนะครับที่สงสัยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะผมว่าเด็กของหลายคนเนี่ยก็เอ๊ะเช่นกันนะครับเฮ้ยนี่หรือเปล่าวะที่แบบคล็อปรู้สึกว่าแบบเออไม่โอเคว่ะเอนริเก้นะครับก็ได้ให้เหตุผลว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องที่เยอร์เก้นคล็อปประกาศไขก๊อกลาออกผมคิดว่ามันเกี่ยวกับงบประมาณในการทำทีมครับมันเกี่ยวข้องกับเจ้าของทีมโดยตรง ซึ่งผมว่าเยอร์เก้นคล็อปนั้นน่าจะเบื่อหน่ายเต็มทีแล้วครับเขาต้องสู้ต้องดิ้นรนทุกปีเลยเพื่อที่จะเซ็นสัญญานักเตะเข้ามา ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานมันเป็นเรื่องที่เขาสมควรที่จะได้รับนะครับสมควรที่จะได้รับนักเตะที่เขาต้องการทรัพยากรที่เขาต้องการที่คู่ควรกับเขาพวกคุณทุกคนจงอย่าลืมสิว่าเยอร์เก้นคล็อปก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับเขาไม่สามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ตลอดเวลาหรอกครับโคเซ่เอริเก้ก็ได้กล่าวไว้ประมาณนี้ฮะซึ่งผมขอเสริมไว้นิดนึงนะครับว่าตรงที่ผมได้ยินกูรูท่านหนึ่งได้ออกมาพูดว่าเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยเปรียบเหมือนคนที่ขับเวฟอะฮอนด้าเวฟอะแต่ต้องมาบิดแข่งลงสนามเดียวกันกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างเงี้ยที่ขับฮายาบูสะอย่างเงี้ยและยังเสือกชนะมาด้วยครั้งหนึ่งและนอกนั้นก็คือบิดจะแซงแหล่ไม่แซงแหล่หายใจรดต้นคอฮายาบูสะอยู่โดยใช้เวฟ500เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงฝีมือคนขับว่าสุดยอดขนาดไหนกันล่ะครับมันก็เลยมีคำกล่าวไงครับว่ารถจะแรงไม่แรงไม่สำคัญอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่านั่นเองอ่ะสุดท้ายแล้วประเด็นนี้นะครับเราก็ไม่มีทางรู้หรอกครับว่าใช่ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับมีแต่เยอร์เก้นคล็อปและทีมงานของเขานั่นแหละครับที่รู้อยู่แก่ใจเลยซึ่งถ้าเกิดไปถามเยอร์เก้นคล็อปตรงๆเนี่ยว่าเกี่ยวไหมเยอร์เก้นคล็อปก็ต้องพูดครับว่าไม่เกี่ยวครับเพราะนั่นแหละครับนั่นคือนิสัยของชายที่ชื่อเยอร์เก้นคล็อปครับชายผู้แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างแบกรับโลกทั้งใบไว้ที่ตัวเองคนเดียวหรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับเห็นด้วยกับอิตาอาเบะไหมฮะมาถกกันหน่อย